สิ้นก็หลอกลายแล้วไม่ได้ต่ำดีแล้วเด้ ก็อย่าไปสนใจกันสิพูดเรื่องตรงนี้ <coughs> อ่าเริ่มแรกกันเริ่มแรกขึ้นแต่อู้วงนึงนี่ก็ อันนะอาจารย์กวางแร่นะ ทำจิตให้มีสมาธิแล้วลูกก็อย่าไปคว้างมันนั่นสิพูดตรงนี้สิ ไม่ต้องไปสนใจอ่ะไอเราว่าเราไม่สนใจเลยแต่มันขึ้นเรื่อยดู พอยิงจ้าไม่สนใจแล้วลามขึ้นร่องวง น่ากลัวเลือดที่เนี่ยตอดเรือยืนข้างมือโบงเราแลกันไม่ถูกแล้วของใครนี่ แต่เราก็ตบปลัดไปแบบเรา แหมพี่บุญแก้วก็เหมือนเด็ก <coughs> มันปั่นปลื้อตีมึงแอมใจมดเตีย ตีมดปลื้อบอกหลวงวัดกลมนี้กลมนู้มาแล้วแหละแต่มันดูบัตร <coughs> ก็ติดนิสัยจริงๆอ่ะ สวัสดีจ้าอ๋อสวัสดีกันก่อนครับสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <coughs> น้องชื่ออะไรนะจ๊ะน้องวารินอ๋อ นี่จะได้ไปตอบยังไงน้องวารินแล้วอ่ะอ๋อชื่อพี่เกลื่อนกับกูจับแมน แต่ก็มึงหนังบนเก้าอี้เลยเพื่อนยกไปแก้ปลื้อหรอ กูลืมไปแล้ว คันนี้ว่าก็วิ่งได้เกียร์เดียวมันควายเล็กใต้หน้าตอนตายกูจีบเอง จีบใครจีบดาราวาริน เออนั่นนี่แกข้าวมาสิแหมเอ้ยจ้าหน่องเออเปียกเออ อืมหน่องเออมึงแหลกตัวเองจะมั่งอ่ะตาหน่องน้องหน่องน้อง โยมกิ้วว่าแจน้ำมันมึง กูตายยังมึงอยู่คนกูพอได้อยู่บาดใจไปก็แต่มึงตายกูก็ไม่อยู่แล้วกูเตื้อคนเด็บโลว่ากูตายได้แล้วกูไม่อยู่แล้ว แม่อีจี๊บน้องดาดาวารินใครกะน้องเปียก ไอ้ข้าวมาสิแน่น้องไอ้ตายห้องสู้โยมมาดวงจันทร์วันเพ็ญเนี่ยนี่มึงแหละที่หยัดแหมมันปลอกหัวเย็บ มันมากันเปลือองได้องกามได้กาม้ามได้มาเกยมได้เกยเห็นตาผู้ห่อได้กับรอรถตัว นี่มันรักกันปลื้อแล้วอ่ะ เกือกหรือที่ตั้งออกรอยหนูได้กับกีมากลางคุดแต่อย่ามัวมันนี่แล้วตา ตอนเดียวแต่พวกนี้เอากูตำพวกมึงอย่าเสือกแม่เอ้ยเจ้าประคุณเออจ้าแล้วน้องก็กูไม่แกวกตอมเดี๋ยวมาขาบแล้ว เอาไปแล้วปากดำเออดังตอมดังไม่พอกูยกให้มึงแล้ว แหม นี่แกข้ามาดูสิ ยืนมันไม่โตไม่เล่า คนป้า ว่าล่วงกิจแรกนอนกลางคืนมันตอดเพราะว่าแม่วอน ไม่เหลืองอีกุยจริงไอ้เนี่ย ก้นยืนกางเกงรุดแต่หน้าหนองเปียกรุดแต่ล่างกับมั่งโปกหลีบเหนือไม้เดียว ปีวิวดัง อะไรอ่ะมันตอด อ่ะสวัสดีค่ะจะเริ่มต้นในก่อนจีบพี่คะ อ่ะทำไมไม่พูดล่ะ มาเจอแม่สาวคนงาม โอ้พี่เปียกเสียงดีนี่ตับตาที่ได้เราแล้วนั่น โอ้โอ้ มาเจอแม่สาวคนงาม น้องเอ๋ยพี่ถามสักหน่อย ถามอะไรคะ เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อยๆค่ะ เนื้อกลอย หนาวหรือยัง หนาวค่ะ หากว่าเธอนั้นหนาว สาวต้องกอดหมอนข้าง ยิ่งกอดมันก็ยิ่งหนาว สาวเอ๋ยหนาวนั้นมิจาง หาผู้ชายนอนข้าง ไว้กอดนางสักคน โอ้โอ้ เห็นฟ้าคลุม พี่ยิ่งกลุ่มในตรวงอก เหลือขานั่นแน่ ยามฝนตก นอนสาวหนาวน้ำฝน แสนสงสารบางอ่อนต้องกอดหมอนนอนทน ไม่มีคนกอดเอ่ย ใช่เลย นี่ใช่เลย ไม่ต้องสวยอย่างนั้น ไม่ต้องงามกว่านี้ สองคนนี้พอดี นี่ก็ใช่เลย นี่ก็ใช่เลย สรุปว่าใช่แน่เลย นี่ก็ใช่เลย เริ่มมาจากวงนั้น ลามออกมาวงนี้เป็นสองวงพอดีอ๋อนี่ก็ใช่เลย ข้างดือนี้เต็มหมดเลย ไม่ต้องมากกว่านั้น ไม่ต้องคันกว่านี้ เอาที่เกลื่อนนี่มีมือนี้เกาไม่หมดเลยคุณตบปัง ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนหวยละงาม งามตั้งบัวตูมบัวบานใบไว้การงามตาลมพัดมาชื่นใจ โอว่าแม่เอ๋ยกะไรแม่นา โอว่าแม่เอ๋ยกะไรแม่นาอย่ามัวรอช้านะแม่นานวลใหญ่อยากสนุกขึ้นขยับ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  น้องเอ๋ย โอ้น้องเอ๋ยวันนี้มาวัดควรขันได้มาเจอแจมจันทร์สุขอกสุขใจ เรามาพบในงานศพของน้าเพียรได้มาเจอเนื้อเนีย ในงานแม่น้องไข่ สบายดีน้องจ๊ะสบายดีจะงามโสภีมีแล้วยังเจ้าของหัวใจยังค่ะ น้องสาวจ๋าพี่ชวนเพื่อนพี่มาด้วย และข้านั่นแน่ โอ้น้องสาวจ๋าพี่ชวนเพื่อนมาด้วยเห็นไหมคนสวยเพื่อนพี่หล่อแค่ไหนอันละอันละ ย่อพี่ล่วงมั่งน้องเปียกเอ้า ลาวอย่างจอกลมเลยแต่น้องแจ๋มันเจอไม้เจ็บปีแปลกเจอไม้กองลุย โอ้น้องสาวจ้าช่วยดูไม้มันด้วย น้องจ้าดูไม้มันด้วยอย่าปล่อยให้ม้ามันตัด ขา นอนร้องไห้ บุญแก้วคนนี้หน้าตามันหล่อ เห็นไหมเห็นไหมหน้าตามันหล่อมาเลยกัดที่หัว คอช้ำใน แม่มากัดมันไม่เคยตี ถึงแม่มากัด ไม่เคยตีมันจับแม่มาไปเลีย โอ้มาจนได้ เลี้ยวแล้วแม่มามันยังไม่เข็ด เลี้ยวมาแล้วแม่มามันยังไม่เข็ดมันจับแม่มาแล้วปัจจัดแม่มึงหยุดเปียกมึงหยุด แต่กูตบหมอบตัวกับจ้าได้เบลอแล้วบาบากู ไอ้ไอ้เรื่องเตะให้ทำมันน่าทำกันไหม ไอ้เรื่องปันนี้แหละนักหน้าดูที่จานค่ะพี่บุญแกไปอุดจมูกกินทำไมอ่ะ ดูที่พี่เปียกหน้าซีดหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชักมึงบีบใหญ่กันเลย ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยแล้วมีกอบป้อมอยู่นี่ ปล่อยกินสิ เอ้มึงปล่อยแต่ลูกปล่อยมันไม่ใจเหลืองแม่กูตายตายนี่ เลี้ยวมาแล้วมึงอย่านะเปียกนะ เลี้ยวมาแล้วแม่มามันยังไม่เข็ดมันจับแม่มาแล้วพา ทิ้งคลองน้ำเจ็ดมาร้องไห้ มาร้องไห้ มาร้อง ไม่ไม่ใจหวานไอ้ตีนี่ต่อหน้าคนแล้วไม่ครอบโย แล้วทำไมไม่จีบไหนบอกว่าจะเข้ามาจีบมันร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย ลูกกูจีบหมดมันนะลิดลุงอ่ะรู้ไหม ตายตายนี่จีบแล้วเหรอแล้วเด็กมันนี่รู้ไรอะเปียก มันอยู่แต่ในวัดปฏิบัติแต่ธรรมะมันไม่เข้าใจเรื่องปนี้ ใครอยู่ในคอกมันไม่รู้จักหมู่ตั้งฝั่งพรเออกะตาพูดไม่เป็นก็ออกไปนะนั้นเชิญออกไปดีกว่าให้พี่บุญแก้วพูดต่อฟังไม่รู้เรื่องเลยจีบไม่เป็นนี่ ตอนแรกที่เข้ามาจีบเมื่อนเนี่ย พอมาเห็นหน้าเห็นตาแล้วกูไม่รู้ที่จีบหรือพูดไม่เป็นไม่ใช่พูดไม่เป็นว่าชู้สองคนไม่ใช่มีบุญพ่อให้ได้กูเป็นผู้โถ่ไอ้บ้า มันว่าไงนะ <laughs> มันบอกพี่ดารากับน้องวรินเนี่ยไม่มีบุญจะได้เป็นเมีย <laughs> ไอ้พังพร กูใจแดงออก ไอ้ปังพรมาแม่สู้แล้วเอาเหลาเหลาเหลา แม่จะเอาเป็นผัวดูหน้าตาตัวเองอีกทุเรศที่สุดทุเรศพรือ หน้าไม่เหมือนมนุษย์เลยเหมือนมึงไงไม่เหมือน นี่พอลวกเอออย่าให้ไปซ่อนมนุษย์เลยเปลือ ไม่ใช่มันรู้จักธรรมะมันยังแลหน้ามนุษย์ไม่เป็นหน้ามนุษย์ที่ ข้ารู้ธรรมะรู้แบบอาเทพรู้แบบนกแก้วนกขุนทองทองไม่รู้ความหมาย มนุษย์เกิดมาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายอาจารย์สอนอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน กูถูกมึงถูกเหมือนกันไหมน้ำตามึงไหลตากู แม่ ตัวเองหน้าเหมือนมนุษย์พี่ดูกระจกสิหน้าเหมือนหน้ามึงไม่เหมือน มึงตากี่ดวงสองกูแปดเออ ฮะ ฮะ ผิวดำตัวเองน่ะเจียมตัวได้บ้างผิวดำดำเห็นไหมมีค่าตรงไหนมึงไปแล้วในลาดตับเตียงเนี่ยดำโลยี่สิบ เนี่ยข้าวโลที่บอกก้า บางคุณชุกดำอ่ะรู้ข้าวแก้ก็ไม่เชื่อน เฮ้ มึงลงไปแล้วแต่ก็จีบก็จีบก็รู้ว่าดำแพ้ก็รู้ว่าข้าวป่ายนใครเอาแล้วอ่ะเอออ๋อบากันเลย แหมยังจะพูดอีกเออ ฉันสวย พี่ดาราก็สวย เออจ้าเด้ออย่าให้มันไปซ่อนคนเลยเปลือแล้วมันรู้ด้วยทีฉันสวยไม่มีฉันไม่มีเธอไม่มีมึงไม่มีกู ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของมึงของธรรมชาติ มึงแลน้ำตกไส้รุงเท่านั้นน้ำตกไส้รุงมันของเคยของธรรมชาติเคยไปเที่ยวก็ได้ไปชมก็ได้ใครเป็นเจ้าของได้ไต่เม็ดไต่แล้วคนอื่นชมแล้ว แม่ฉันสวยฉันสวยมึงรู้กันนะอันกล้วยน้ำวานะกุฏิหรือซี่ปลูกก็ไม่แจกกล้วยหรือซี่อ่ะเงียบร่อย เงียบกล้วยปล่อยล่วงแล้ว ไม่แจกกล้วยหรือซี่กล้วยก้อยแกปลูกกล้วยหรือซี่จริงพรุ่งนี้แกตั้งให้ออกเครือได้ไหม แต่แกเป็นเจ้าของ แกขุดลุ่มเองไรนอเองออกเครือมาเถิด ลูกน้ำว้าอาตมาจะฉันแล้ว ออกไหมเปล่ามันมาควังไหม ผู้ดีจะทำให้กล้วยนี้มีเครือคือธรรมชาติสักวันนึงมันสร้างให้แต่งปรีขึ้นมาแต่จะมีเครือวันที่มันแต่งปรีมีเครือกูต้อยอเมริกาเอาเรือที่ไปฮับการนิสถานจอเตโคนว่าอยากขึ้นปรีกับมันขึ้นก็ทำเท้าไรมันอ่ะ ใครยัยว่าคุยท่ามดิ แต่มันจะเป็นกล้วยอ่อนยี่สิบแปดวันทำไมแก้ล้าวเลย แค่สี่วันมันจะเป็นกล้วยเลื่อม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 จ้องวันสุกสุกสี่วันงอมเนี่ยอย่าคิดว่างอมรอดทำไมหน้าหนาวมาคราวอยู่แล้ว ฉันเฉยฉันเฉยพูดเรื่องมึงช่วยแค่สิบปีใครบอกจำไว้กัน อายุสิบห้าปีถึงยี่สิบห้าช่วยแต่ช่วยให้ตายช่วยยังบ้าบ้ารถเครื่องเฮียนเลยช่วยให้มาเหนื่อยพอยี่สิบบอกเริ่มแล้วทำไม หน้าแต่เริ่มตึงเริ่มย้อนแล้วหน้าแก้มาแล้ว เพราะนาแก่มันอยู่กับคนแก่พอคนแก่ตายมันไม่ได้อยู่กับใครมาอยู่สู้แล้ว อายุสามสิบเหลือมย้อนสี่สิบย้อนเป็นเพลดแล้ว สบู่เบบี้เฟสเบอร์ตอง ใช้แล้วผุดพองผิวผาด ไม่ต้องมาเสริมเติมวาด ดูแล้วผุดผาดงามพอง อายุน้องหกสิบปี ให้ตาอยู่อีเข้าไปด้วย ไม่ไหวแล้วจะคนสวย ใช้ตั้งอยู่อีและเบอร์ตอง พออายุของเธอเจ็ดสิบ คราวนี้น้องเอ๋ยสองหยิบสามยุ่มมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อ แลแล้วมันแก่แล้วหนอ ไม่ไหวตั้งอยู่อีเบอร์ตอง ไอ้บ้านี้เออเอาตาพอเจ็ดสิบหน้าย้อน หน้าย้อนออกย้อนโบ่งย้อนย้อนแม็ดตั้งตัวเลือดตึงอยู่อีกเดียวตรงไหนไงบ้ารู้เลยเปรตบ้านี้ กูเกลียดมันที่สุดเลยแล้วกูก็ไม่เอา นั่นในถึงแก้ถึงถึงย้อนเลยตึงอยู่แต่อู้ฮีตึงดิ แม่แก้ปุ่นแก้วเดินกำต้น ก็จุดพลูเปิดงานตึมตึมมารำต่างงานนั้นมาตามกูไก่ตอดปั๊บ ดูที่จานขามันว่าหนูอะ มันพูดถูกกันลูกพอฟังมาลอดมันพูดอยู่ในธรรมะได้แต่พูดยากไปสักนิด ที่มันพูดนะนะพิษไรไม่รู้เออ พอล่วงจดไว้มั้งได้อ่ะไม่เอาแหละ ไม่ให้หรือที่จดเดี๋ยว มึงรู้มาจากไหนกันแล้ว ก็ก็หรือที่ซ่อนกูนะ แล้วนี่ไงพอล่วงจด เอ้ามึงจำตะก้องได้กลับมาเราครั้งที่ซ่องแพงเพีย แพงเพื่อเอ้ามึงแหล่มู่ มู่เจ้าข้องเลี้ยงให้กินอาหารอาบน้ำล้างขี้ให้ให้มันเป็นมู่มีชีวิตให้เป็นมู่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอาไปค่ายต่างตัวโลเท่าได้ โลสามที่บาบาท พ่อว่าก็เอาไปทำให้มู่ตายออกก้นออกทำให้ตายทำให้เนื้อผ่านเนาะค่ายเราลบโลแปดสิบ มึงแหล่พี่น้องเจ้าชวนย่างนะ เพื่อ ตัดย่างอัดจ้าไปเตียวเตียงว่าหูพาอยู่มั้ง ว่างให้ได้ย่างสักโลแล้วนะตรงจ้าดวงนี้ปราพงโลรอยยี่สิบ ย่างโลสิบแปด พี่น้องจะชวนย่างที่กินปลาพงสักโลต้องค่าย่างแปดโล น่าดูไหมมึงแหละ แม่ค้าแม่ค่ายนะตรงด้าน กูเอาขี้ย่างก่อนใส่ลูกรังไว้ในไปค่ายจับทุกจับ เพื่อก็ว่าปลอมปน พอย่างเราต้องไปอยู่ญี่ปุ่นเราสักสามสี่เดือนต้องกลับค่ายเราเป็นล้อรถยนต์เส้นหนึ่งสี่พันห้าพันแล้วแลกอยู่ในเต็มล้อพืช หาปลื้มไหมนั่น อันนู้นมันยางเริ่มแลกแล้วก็กูกี่ก้อนเริ่มลูกรังเหมือนกันเลย นี่แม่ยันสวยยันสวย นี่มึงหยุดนะกูไม่หยุดกูมีสิทธิ์พูดยิกแต่พอลงยิกกันไปโยวัดนะยิกกันปอนปอน รำคาญที่ตายยิกนะ ยิกปลื้อวัดนี้หนอเราร่ำใหญ่ที่หรือสิเออโยไปตา มันก็ไม่พูดได้พิธี แม่ อย่าว่าแต่เป็นพวกเมียไอ้ดาราวารินะมือกูกับพวกรู้ไม่มีบุญที่จับโถ่เอ้ยฟังดูสิ มันว่าไงบอกมือเราไม่มีบุญจะได้จับมือมัน แหมปังพรปากอ้าเลยอันนี้กูแกล้งหาวัดเจ้ากูได้ป่วย นี่มือเองจับได้เมื่อไหร่ก็ได้ พนันและมาตุกตัวควันนี่กินดาวเพ แต่มือนี้มือสำหรับนางเทพธิดาไม่ใช่มือให้มาเป็นมึงจับจับให้มันดูที่ทีดินี่ เป็นไงจับได้ไหมมือใครนี่ พูดสิมือใครมึงอย่าในหวานนี่นะ พูดสิมือใครมึงอย่านะทำไมอย่าปล่อยนะไอ้บ้า ผมเล่นยากนี่ว่านี่ว่าเลือดมัน ลูกแพ้น้อยมันดีนี่เว้ย เป็นไงอวดดีอวดเก่งน้องวารินจับได้ไหม แค่นั้นแหละดีแต่ปาก เอาแต่กูเตื้อมาเลียมือ อย่างดีก็แค่นี้แค่หลักจับมือตู้ที่ได้กอดได้จูบไม่มีวันเอาได้ตายห้องเลยดิ จริงแต่โดนมึงกอดจูบกูได้เหมือนกูโดนคลองหรือไม่อยู่กูเตื้ออยู่จนมาเลียปากแล้ว มันวอนจริงๆได้ยินไหมพี่ดารามันพูดอ่ะ เราต้องทำให้มันสำนึก ก่อนที่จะไปสอนคนนอกวัดต้องฝึกให้มันดีซะก่อนมันว่าไงบอกเราไม่มีบุญจะได้กอดได้จูบ มันปฏิญาณตนไว้แต่เรากอดจูบมันเลยมันจะกระโดดคลองให้ตายจ้ะ นั้นพี่ขอกอดเองน้องจูบเองจับมือน้องค่ะ ทำได้โดดคลองจริงนั่นแหละ เนี่ยพี่น้องแหละถ้าคนเรามีวิชาความรู้แค่ไหนขาดสติตัวเดียวเหลือหมดนี่ ไอ้นู่นจะประมาทไอ้นี่เอานะไอ้ชัยชนะทำลายตัวเองมันน่าคิดไหม นี่มนุษย์รอยเรื่องโลภโกรธหลงสามตัวเนี่ยพอขาดสตินึกไม่ได้ก็มันโบ ชาติว่าจะหลับคมกลั้นเลยร่องแรมนี้ตกลงมาแว่งทำไมไพ่นากุดดอกตี อ่ำออกไม่เรื่องเพ มันเกินไหมคะอาจารย์ขามันท้าทายกับอาจารย์มันพูดมึง เมื่อกี้น้องดาราน้องวารินไปจับมือมันบอกว่าเออแค่นั้นหมาเลียมือ มันบอกไม่มีโอกาสจะกอดจะจูบมันจะสอนให้สำนึกมันจะเป็นผู้กอดไอ้น้องวารินเป็นผู้จูบนะน้องค่ะเออเอาแต่น้องเอาแต่ รุมกันตีกิ้วอะไรแต่จูดไรหน้าก็เอาแต่ นี่แต่ว่าจาลาดจาลาด ทำไมเลยคะใจชนะไม่ใจมันอยู่กับการทำลายตัวเอง ทุกคิดไอ้ดีที่ว่าทุกกอดทุกจูบแต่เดียวทุกได้กอดได้จูบทุกหนาแล้วใครได้กำไรอะลูก ฮะ พอมึงกอดมึงจูบมันก็ด่าจีหน้าต่อ ด่าทำไมอีกค่ะก็หนูที่ชนะชนะตรงนั้นแหละ มันว่าเออมันยืนลืมลูกมาตรงตัวกอดจูบมันแล้ว มันยืนลืมไปแต่ตาวันในลูกมาเออ ไอ้ตัวที่ได้เป็นพวกเมียกันจริงๆไม่มีวันดอกถ้าเป็นพวกเมียจริงๆมันยอมตาย ถ้ากว่าได้เปียกต่ำพวกเจ้าก็รู้ ให้ดังทีจิตกูได้หนาแล้วได้เป็นเมียให้เปียกแล้วตา <coughs> ขอบพระคุณมากค่ะ น้องวารินมันหลอกให้เรากอดมันนี้วะโถ่บ้าหลอกให้กอดหรอกเหรอ กาตาพี่เลี้ยงซ่อนมวยบนเวทีพอดีเราไม่มาช็อกแล้ววันวันล่างนั่น ที่แพ้นาก็แลกันหมดหยอกดูแล ข้าเลิกได้แล้วอย่าทำมันนะ หมีมันหลอกให้กอดให้จูบนี่เหรอ มึงเล่ดิแต่หรือที่ไม่คิดพังเขาแล้วทีเดียว เอ้ยอย่าอย่าตีอย่าให้จ้องจ้องในมือแล้วนายมาเดี๋ยวก่อนน้ำจริงมือที่กูนั่นเบิด ไอ้ มาโกรธกู ก็